สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องมาเบิง สายพันธุ์งัวนะครับ สายพันธุ์งัวมือว่านนี่พาไปเบิง เลี้ยงงัวจังใดแน่แล้วนะครับงัวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเดี๋ยวลามงัวแล้วนะครับสิพาพี่พาน้องไปเบิงสายพันธุ์งัวนะครับ พี่น้องรับรอง กดติดตามนายฮ้อยซีแปดแล้วรับรองบ่เหงานะครับ ช่วงนี้ข้าราชการเพิ่นบ่ออกให้ออกไปไสก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ เพิ่นให้ตั้งรับอยู่ในพื้นที่ ยามมื้อเช้าก็เลยมีเวลานะครับ สบายสบายออกมาปล่อยงัวลามงัวแล้วก็ ถ่ายทำคลิปนำบ้านนะครับอยู่แถวบ้านสำหรับมือใหม่นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งสายพันธุ์งัวที่เฮาเลี้ยงกันอยู่ในหมู่บ้านเฮานะครับ ว่ามีสายพันธุ์ใดแน่เดี๋ยวขออนุญาตไปลามงัวจะเข้าก่อนนะครับ ครับผมสายพันธุ์แรกที่เฮาเห็นกันอยู่นี่ก็คือฮินดูบราซิลนะครับ อันนี้เป็นงัวลูกผสมนะครับ ในบ้านนายฮ้อยซีแปดส่วนใหญ่สิบ่มีเลือดลอยฮินดูบราซิลสังเกตนะครับ หูนี่แหละ หูยาวๆตัวนี้เลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ เป็นลูกแดงเก้าหนา งัว มูลพอเถ่าเพิ่นนะครับ โครงสร้างสูงใหญ่นะครับ ลักษณะเด่นโครงสร้างสูงใหญ่ หูยาวนะครับ เป็นงัวผสมระหว่างงัวอินเดียกับงัวอินโดนะครับ ไปผสมอยู่ บราซิลเพิ่นบานะครับ ครับ โครงสร้างสูงใหญ่ หูยาวแต่ว่า อดีตเคยแห้งนะครับ อดีตเคยแห้งเป็นงัวงาม ผมว่า โดยส่วนตัวผมนะครับ ความคิดส่วนตัวผมว่ามันบ่เหมาะกับภูมิประเทศบ้านเฮา โดยเฉพาะหูนี่แหละครับ แห้งยาว ปันได้เวลากลมกินหญ้าลากดินตุลุดตุลุดไปนี่นะครับ แล้วก็ให้ลูกห้าง ปรากฏว่าแม่นี่ถ่ายรีบอีกตั้งหากนะครับถ่ายรีบ ออกมาแล้ว เป็นรถเขาเอิ้นว่ารถตกรุ่นนะครับรถตกรุ่นไผสิมัก อยู่คิดว่าราคามันสิมากอะ เลี้ยงเบิ้งนะครับเลี้ยงเบิ้งแต่ว่าสำหรับนายฮ้อยซีแปด เคยเห็นแล้วนะครับตั้งแต่ก้อนบอยอุบลก็มีแปดแสนมีโฮโตนะครับ พอเซียวพอเซียว อยู่บ้านเพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นว่าโอ้อย่าให้พ่อเว้าเถอะเรื่องงัวงามนี่นะครับงัวงามงัวหูนี่ จุกเท่าทุกมือนี่นะครับ พอมาตอน บอยอุบลดังๆหมู่ผมก็ว่าโอ้ยจุกอยู่เซียวว่าซั่น ครับงัวงามงามเพิ่นมันสิคืองามโตบ่สมัยตัวนี้ออกมาหน่อยๆนี่ราคาแพงกว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับ เสียดาย ถ้าขายแต่พุ่นก็สิ ได้เงินหลายบาทเติบอยู่นะครับ อันนี้คือสายฮินดูบราซิลนะครับ มักจังใดก็เลือกพิจารณาเบิ่งเอา โครงสร้างสูงใหญ่ แถม <laughs> ให้ลูกห่างนะครับให้ลูกห่างเต้านมใหญ่ลูกกินยาก ที่เขาเห็นนะครับเขาเห็นปัญหาในคอกเขา คอกอื่นเขาบ่ได้ไปว่าเพิ่น แล้วแต่มัก ครับฮินดูบาซินสังเกตหูอย่างเดียวขันหูเลยปาก แสดงว่าบาไอบาซินเลือดสูงแล้วนะครับ ผู้ใดวูเป็นตั้งเป็นลูกกระทบเนาะครับทุกมือนี่ ลูกกระทบเนี่ยนะครับเพิ่นเอินลูกกระทบแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ขาย เฮาพัฒนาเรื่อยๆโดยเอา บามันมาประกบนะครับตัวนี้ผสมซีไว้ไว้ นี่คือฮินดูบาซินนะครับเบิ้งหู หูเลยปากแสดงว่าแมนแล้ว ครับผมมาแล้วนะครับขวัญใจในห้อยซีแปด อเมริกันบรามันนะครับบรามันเป็นลูกผสมบรามันซึ่งถ้าว่า ว่าสวยงามทุกมือนี้ต้องยกให้เพิ่นนะครับ อเมริกันบรามันเป็นงัวบรามันก็มาจากคำว่าบรามหรือพามนะครับ พัฒนามาจากอเมริกาเอางัวอินเดียไปพัฒนาอยู่อเมริกาปรากฏว่า ให้ลูกออกมาจังที่แล้วนะครับตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมของท้องตลาด เบิ่งลักษณะ โครงสร้างอัตราแลกเนื้อดีนะครับให้ลูกกับบ่ห่างปานใด อันนี้เป็นงัวลูกผสมนะครับ เป็นลูกสติงเล่ บวกแม่บานๆนะครับบวกแม่บานๆ เป็นลูกสติงเล่บวกแม่บานๆ ผลงานออกมาจังสี่แหละครับ กะเทิงเป็นสวยงามนะครับเทิงแต่ถ้าโตผูบ่นี่กะ ขุนเป็นอัตราแลกเนื้อได้นะครับตอบโจทย์ประเทศไทยได้ดีอยู่ผมว่านะครับ โดยเฉพาะการหากินหูนี่บ่บ่ติดผืนบ่ลากปันไดคือ สายบาซินที่เฮาเบิ่งกันนะครับถ้า ผู้เพิ่นพัฒนาเป็นงัวงามก็ได้นะครับได้ต่อไปแล้วก็ เฮ็ดเป็นพอพันธุ์ได้นะครับ เลี้ยงง่ายอัด ปล่อยเล่มกินหญ้าจังซี่ก็ได้อันนี้เป็นลูกผสมนะครับลูกผสมกับสีเลือด ก็ต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเฮาทายทำกันประจำตั้งแต่มือเกิดนะครับ มาหลักทายนะครับมาหลักทาย คุณกับนายฮ้อยซีแปดดีครับว่าตัวนี้สิเป็นของผมอยู่ไว้ไว้นี่แหละ ถ้าเพิ่นขายให้นะครับ สายพันธุ์ที่เฮาเลี้ยงกันลองเบิ่งพี่น้องมักแนวใดนะครับตอนตอนนี้ราคาผสมกะบ่แพงนะครับสายกลมเพิ่นก็มีให้แล้ว ยืนเชียงเชียงเลย ลูกผสมส่วนใหญ่บ้านนายฮ้อยซีแปดสิเป็นลูกผสมกันนะครับ แต่สายหูเบิดแล้วตัวนี้กำลังฮิตมาแห้งกะ บามันแดงนะครับบามันแดง เห็นท้ายไอ้โกโก้งามๆ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกปุ่นเด้ก็เล็ก ย่างเขามาหากล่อง ครับผมจังหวะพอดีเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นลูกผสมบาซินนะครับแล้วก็ลูกผสมบามัน สามตัวเลยนะครับมาอยู่ใกล้กัน ทางนี้เป็นลูกผสมซาโลเล่นะครับที่เฮานำหาอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นตัวเมียทั้งสามตัว ครับ เบิง โครงสร้างเบิงสีสันนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิงซาโลเล่นะครับ เดี๋ยวสิเทียบเห็นเห็นอายุไล่เลี่ยกันนะครับงัวสามตัวนี้ นะครับงัวลูกผสมซาโลเล่ แต่เลือดบ่สูงก็กินหญ้าได้ลามได้นะครับ ตัวนี้นายฮ้อยซีแปดกำลังกีบเขาสังกัดอยู่พอดี มาเลี้ยงอยู่ไกลๆกันนะครับเป็นสายพันธุ์ จากฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ ราคา ตัวผู้นะครับตัวผู้ไปไกลแล้วแต่ตัวเมียยังถืออยู่ ตัวนี้เห็ดเขานะครับเห็ดเขามา แล้ว เจ้าของเพิ่นบ่ท่านเปิดราคานะครับนะนายฮ้อยซีแปดถืออยู่ ตัวผู้นี่ราคาขยับสูงขึ้นนะครับปีไก่ เอาเอาเขาขุนยังสองหมื่นกว่ายังตัวใหญ่อยู่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดปีนี้ สามหมื่นสองตัวน้อยๆแล้วนะครับ พี่น้องสนใจก็ลองเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อนนะครับช่วงนี้ตลาด จักสิหยุด ยาวส่ำใด ออกมาเลี้ยงวัวน้ำมันได้หอยซีแปดนี่นะครับลูกผสมบาซิน สามตัวเลยนะครับมื้อนี้เดี๋ยวมือรุ่น เดี๋ยวมื้อนี้สิ หลังจากนี้แล้วเราจะไปเห็ดเขางัวนะครับนะครับ ซาโลเล่ บาซินนะครับลูกผสมแล้วก็ ทางผุนลูกผสมบามันเลยนะครับสามตัวอยู่น้ำกัน เดี๋ยวสิมาคุยเรื่องอัตราแลกเนื้อให้สู้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกนะครับ ศึกษาไว้ก่อนช่วงนี้เดี๋ยวตลาดเปิดเฮาคอยไปลุยกันไหม สวยๆเลยนะครับเพิ่นประทานเปิดราคา ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในหอยซีแปดไว้นะครับเดี๋ยวมีอย่างดีๆในหอยซีแปดสิ ถ่ายทำสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งนะครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้า เฟซบุ๊กอะ นายวรการมูลลีนะครับแฟนเพจกันในหอยซีแปด